เจ้ากรมข่าวทหารบกขอพูดบ้าง หลังจากเห็นการใช้ถ้อยคำในลักษณะเหมารวมต่อกองทัพ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อทหารจำนวนมากที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดๆ แต่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่จริง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน การออกมาพูดครั้งนี้ไม่ใช่การปกป้องผู้กระทำผิด แต่เป็นความตั้งใจที่จะสื่อว่าคำพูดที่เหมารวมหรือพาดพิงเป็นวงกว้าง อาจบั่นทอนกำลังใจของทหารที่ตั้งใจทำหน้าที่ และกระทบต่อความภาคภูมิใจในอาชีพของพวกเขา การวิพากษ์วิจารณ์สามารถทำได้หากเป็นรายกรณีและอยู่บนข้อเท็จจริง แต่การเหมารวมทั้งองค์กรอาจสร้างความเข้าใจผิดและความตึงเครียดในสังคมโดยไม่จำเป็น หากมีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือเกินจริง การแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดย่อมช่วยลดแรงปะทะและเปิดพื้นที่ให้สังคมพูดคุยกันได้มากขึ้น ความไม่เข้าใจกันภายในไม่เคยช่วยให้การทำงานของฝ่ายใดง่ายขึ้น ตรงกันข้าม มันกลับกลายเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาและการเดินหน้าของประเทศ เจ้ากรมข่าวทหารบกย้ำว่า สิ่งที่พูดทั้งหมดนี้คือความรู้สึกในฐานะพี่ที่อยากดูแลน้องๆ อยากให้การเปลี่ยนแปลงสังคมเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ ค่อยเป็นค่อยไป และอยากให้ทุกคนมองว่า ทหารทุกนายคือคนทำงานที่มีหัวใจ มีความรู้สึก ไม่ใช่เพียงหมากตัวหนึ่งในเกมทางการเมือง